สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับศุภกิจแทรกเตอร์นะครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับ ปิดการขายนะครับหกพันหกนะครับเก่านอกครับคันนี้สภาพเก่านอกนะครับ ก็เตรียมจะส่งลูกค้า บ้านเดียวกันนะครับอำเภอปราสาทนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อแบบ ตามสภาพเลยนะครับ <coughs> ไม่เอาหางนะครับเพราะรถเอาไปใช้ในลานมันนะครับ ส่วนสีแล้วก็เก็บให้นะครับเพราะลูกค้าไม่เห็นตอนที่เรารื้อทำสีแล้วครับเราก็ทำให้นะครับ ก็ทำสีแล้วก็ประกอบให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไฟต่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ ทำแต่สีชุดฝาครอบบังโคลนครับที่บอกนะครับ <coughs> เนื้อตัวเราไม่ได้เก็บนะครับเพราะว่าให้อยู่สภาพเดิมอยู่นะครับ ชุดคานและมีดก็สภาพเดิมนะครับ ก็ใส่กระจังหน้าให้ใหม่นะครับ กระจังหน้ารุ่น ห้าพัน นะครับ ห้าพัน หกพันหก จะเป็นหน้าตัดนะครับ ก็คันนี้ก็จบไปสองแสน อ่าปลายๆนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่เอาหางนะครับ ถ้าเอาหางก็ตกสามแสน นิดๆนะครับ <coughs> เล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้ ก็ปิดการขายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอรถมาขึ้นครับ ส่งช่วงบ่ายนี้เลยครับ อันนี้ก็รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับเพราะสภาพรถเดิมอยู่แล้วครับเดิมใช้งานได้เลยครับลูกค้ามาเห็นก็ไม่ได้ติอะไรครับ ก็ คุยราคากันเสร็จ นะครับก็ให้จัดส่งเลยครับเมื่อสองวันก่อนนะครับ ลูกค้าไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่าสภาพรถมันไม่ได้ ต้องเช็คต้องอะไรนะครับเพราะรถลูกค้าดูรถเป็นอยู่แล้วครับ ใครซื้อไปก็ใช้ยาวๆนะครับคันนี้ ใช้ในลานมันก็ไม่ได้ช้ำด้วยครับสภาพยังเปี้ยแน่นอนครับ ให้เพิ่มด้านหน้านะครับให้กว้างอีก ข้างละเจ็ดฟุตนะครับให้มันใหญ่นะครับ อันนี้เป็นหกพันหกเต็มเสื้อลายนะครับที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ หกพันหกเต็มเสื้อลายนะครับ ระบบดีมากครับคันนี้ ก็ คุ้มนะครับลูกค้าได้ไปคุ้มเลยสภาพสภาพนี้ หลังคาก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผ้าใบนะครับ แขนลากแขนกลางแล้วก็ใส่ติดรถไปให้นะครับเผื่อลูกค้า ได้ใช้ครับ ไม่เอาแค่หางเราก็ตัดแค่หางออกนะครับ ตามสภาพ <coughs> สวยๆนะครับ จริงๆมันต้องเป็นสีฟ้านะครับแต่ช่างสีเขาลืมครับพ่นสีนี้ไปแล้วก็เลยเอาไม่เป็นไร นะครับ พ่นแล้วก็แล้วนะครับไม่เป็นไรก็ ประกอบแบบนี้แหละครับลูกค้าไม่ได้ซีเรียสสีอยู่แล้วครับเพราะว่าจะเอาไว้ตั้งแต่วันที่ ไม่ทำสีนะครับลูกค้าบอกไม่ต้องทำก็ได้แต่เรารื้อไปส่งช่างสีไปแล้วครับก็เลย ทำไม่เสร็จนะครับ ประมาณนี้ครับ รถตามสภาพสวยๆเลยนะครับ ไม่ได้มาบ่อยๆครับสภาพนี้ <coughs> นี่ครับ ระบบ พี ที โอ อะไรทุกอย่างใช้ได้หมดเลยครับเปี้ยมากเลย ไม่สวยแค่สีเปลือกนะครับ นี่ครับ ก็ไปสาดสาดหน่อยก็ดูดีแล้วครับไม่ต้องสาดก็ได้ครับไว้สภาพนี้เลยนะครับเนื้อเหล็กมันเห็นอยู่แล้วครับ ก็ ประมาณนี้ครับให้ดู เรามีหกพันหกนะครับเข้ามาใหม่เอ้ยหกหกหนึ่งศูนย์ครับพอไป รุ่นสามอดีโตนะครับสวยมากเลย รถเดิมๆนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับระบบดีมาก เครื่องดีเกียร์ดีท้ายดีครับ นี่ครับ รุ่นสามเต็มนะครับคันนี้อดีโตปั๊มเฮดนะครับ เค เอฟ เอ ก็เผื่อลูกค้าสนใจครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับคันนี้ ก็ให้ดูครับคลิปไม่ยาวมากครับเพราะคันนี้เดี๋ยวเราจะส่งนะครับรอลูก ลูกค้ารอรับอยู่บ้านนะครับ ลูกค้าซื้อก็ไม่ได้ทำสัญญาซื้อขายอะไรครับเพราะว่าโอนเงินมัดจำก็โอนสแกนจ่ายเลยครับ ก็รถมาถึงบ้านแล้วค่อยโอนที่เหลือครับ ลูกค้าง่ายๆครับแล้วก็ง่ายนะครับ ลูกค้าบอกไม่ต้องครับไม่เป็นไรรถมีเล่มทะเบียนถูกต้องทุกทุกอย่างหมดแล้วครับ ใกล้ๆครับไม่ห่างกันมากห้าหกสิบโล ก็ลูกค้าที่หาตามสภาพนะครับก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับว่า เรามีรุ่นไหนบ้างนะครับที่พร้อมขายครับก็มีอยู่ นะครับหกพันหกนะครับหกพันหกห้าห้าพันยังไม่มีนะครับมีแต่หกพันหก เป็นรถเช็คกับรถตามสภาพมีเหลืออยู่ แต่ไม่ใช่สภาพเก่านอกแบบนี้นะครับ สภาพเป็นรถเก่าไทยนะครับต้องเช็คต้องอะไรบ้างนะครับแต่ว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คนละสภาพกันนะครับพูดถึงเราเทียบกันไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าลูกค้าชอบนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับรถที่ตัวไหนที่ว่ายังเข้ามาใหม่ ประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยว ไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวจะอัปเดตคันนั้นคันนั้นคันนั้นให้ดูนะครับเดี๋ยว อ่าว่างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียมจัดส่งคันนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ทำสีติดสติ๊กเกอร์ให้ตรงรุ่นนะครับสีเดิมๆอ่าสติ๊กเกอร์เดิมๆครับทำให้ตรงรุ่นนะครับฝาตัดหัวตัดเดิมๆครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ